สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ วันนี้ก็ถึงคิวชาวราศีตุลนะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอก็แบ่งวันที่ตามศาสตร์ของนิรายนะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวราศีตุลนะ ผลนี้มีตั้งแต่ที่ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ 1-3 เดือนนะคะเพื่อนๆเนาะดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆนะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ พลังงานหน้าไพ่แบ่งได้หลายมิตินะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งการแปลการอ่านนะคะแต่ละความหมายก็ขึ้นอยู่ว่ามันตรงกับชีวิตเราด้วยหรือไม่นะคะเพื่อนๆเนาะ ใบแรกนะคะ Page of Swords 1 ดาบนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Ace of Pentacles 1 เหรียญ Three of Pentacles ชาวราศีตุลน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะคุณมีโอกาสที่จะ มีเรื่องของการเงินนะโชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้ Two of Swords 2 ดาบนะคะเพื่อนๆ Seven of Pentacles 7 เหรียญ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุล Energy โดยรวมของคุณแม่หมอคิดว่านะคะดวงชะตาชีวิตของคุณนั้น กำลังมีการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะต้องบอกว่าชาวราศีตุลบางท่านนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคน หัวดื้อซะหน่อยหนึ่งเนาะ หรือว่ามีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตนของเราเองนะไม่ค่อยยอมใครเนาะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะแต่ว่าด้วยความโดดเด่นตรงนี้เนาะถ้าเป็นในเรื่องของเงิน คุณจะมีโชคลาภลอยหรือเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้แน่นอนนะคะภายใน 1-3 เดือนนี้นะดีใจด้วยนะคะกับชาวราศีตุลถ้าบางท่าน คุณหว่านพืชไปจะเกิดผลประโยชน์นะคือผลประโยชน์ในที่นี้คุณจะกอบเก็บได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเอง ต้องบอกว่าชาวราศีตุลนะคะบางท่านนะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจเลือกนะบางท่านอยากเลือกที่จะลงทุนนะถ้าลงทุนเกี่ยวกับ การค้าขายนะหวังผลกำไรก็จะเกิดผลที่ดีนะคะหรือว่าถ้าบางท่านนะคะ เป็น คนที่ทำงานทางด้านการเกษตรนะหว่านพืชหวังผลอะไรต่างๆนานาจะได้เก็บเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะหรือบางท่านคิดอยากจะเดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสที่จะได้ไปนะตัดสินใจด้วยตัวตนของเรานะคะบางท่านกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะสองทางซ้ายและขวาเนี่ยบางทีก็มืดแปดด้านเหมือนกันแต่ว่าชาวราศีตุลนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะขอดู energy ต่อไปของชาวราศีตุลเป็นเช่นไรนะคะเพื่อนเนาะ ราศีตุลนะคะ คุณได้ไพ่ของ Ace of Swords 8 ดาบ Four of Swords นะคะ4ดาบ The Tower นะคะเพื่อนๆเนาะ The Tower Page of Wands อัศวินผู้ถือไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cups ราชินีผู้ถือถ้วย ต้องบอกว่าชาวราศีตุลนะคะ ถ้าบางท่านนะ เกณฑ์ที่คุณจะมีโชคลาภนะคะ บางท่านนะคะ มันเหมือนหยุดนิ่งมาหลายงวดแล้วค่ะแม่หมอเนาะไม่มีโอกาสได้สักทีเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่คุณมีโอกาสที่จะได้รับ โชคลาภทางการเสี่ยงก้อนใหญ่แน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สภาวะที่ตัดสินใจเนี่ยบางทีเนี่ย มันตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ได้แต่จดๆจ้องๆนะคะสภาวะที่อยากจะเดินทางอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่ทำงานนะหรือสภาวะที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันดูเหมือน นิ่งเงียบมันดูเหมือนเราฝันไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่คิดนะคะ The Tower เกิดขึ้นเนาะแต่ว่าสถานการณ์นี้นะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็นะเฝ้ารอสถานการณ์นั้น สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะขอดูผลสรุปนะคะชาวราศีตุลดวงชะตาชีวิตของคุณเป็นเช่นไรชาวราศีตุลนะคะเพื่อนๆ Knight of Swords 9 ดาบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ Page of Cups เด็กหนุ่มผู้ถือถ้วย ตามด้วย Ace of Pentacles 8 เหรียญ Temperance นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเยียวยาแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ The Star ก็มานะคะต้องบอกว่าพลังงานที่ดีเกิดขึ้นแก่คุณนะคะชาวราศีตุลนะความทุกข์ใจเจ็บปวดใจบางครั้งการเครียดเครียดต่อหน้าที่การงานเครียดต่อความรักอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหารุมเร้านะคะนะหรือบางท่านเนี่ยมีการที่ คุณเฝ้ารอสิ่งใดอยู่แล้วมันไม่เป็นดังที่คิดนะคะนะการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะได้มาเพราะความสามารถของคุณนะคะ8เหรียญ การที่คุณเนี่ยเป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ด้วยนะถ้าใครที่อยากจะมีกิจการของตัวเองนะปีหน้าฟ้าใหม่คุณมีโอกาสที่จะได้มีนะคะเนาะแล้วก็เป็นงานที่เกิดจากฝีมือน้ำพักน้ำแรงคุณเองเนาะถ้าบางท่านเป็นช่างอยู่ก็ทำงานเกี่ยวกับช่างบางท่านนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับช่างไม้ ช่างปูนช่างก่อสร้างหรือช่างเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถ ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองที่สามารถสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองนะคะสามารถทำได้นะคะทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็ได้นะเพื่อนๆเนาะที่ผ่านมามันอาจจะดูคิดมากคิดเยอะว่าจะเอายังไงดีในชีวิต แต่ปีหน้าฟ้าใหม่เป็นต้นไปนะคะดวงชะตาของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงนะคะเหล่าบรรดานางฟ้านะคะลงมาเยียวยานะคะเทน้ำที่ เย็นและน้ำร้อนเนี่ย ให้มันเข้ากันนะคะการปรับสมดุลนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ The Star ก็มานะคือการเยียวยาที่ถูกต้องแสงสว่างจากดวงดาวจะนำพาให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะนะไพ่จาก Romantic Angel หรือไพ่นางฟ้า ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักขอพลังงานนะคะเพื่อนๆเนาะ ว้าวชาลีสีตุล เนาะดีใจด้วยนะคะไพ่ Wedding เกิดขึ้นดวงชะตาชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะได้รับ การแต่งงานหรือมีงานวิวาห์นะคะนะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับไพ่ของ Past Life นะคะใบต่อ จาก Wedding นะคะต้องบอกว่าจริงๆความรักครั้งนี้จะต้องเป็นคนที่คุณ เคยรู้จักหรือเป็นคนที่คุณนะคะนะ มีความสัมพันธ์ในเรื่องของอดีตชาตินะทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนะแล้วก็ถึงขั้นแต่งงานนะคะในเรื่องของความรักนะชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานหรือทำอะไรให้ถูกต้องตามประเพณีนะคะเนาะชีวิตของคุณถึงจะดีขึ้นนะคะนะ FC ที่น่ารักของแม่หมอชาวราศีตุลและใบสุดท้าย trust นะคะ คุณจงเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคะว่าคนที่คุณรักจะนำพาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นความปลอดภัยนะคะเชื่อมั่นในตัวตนของเราและเขานะทั้งคุณและเขาเป็นคู่กันตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะเพื่อนๆเนาะชาวราศีตุลนะคะขอดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะชาวราศีตุลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุล ไพ่องค์พระพิฆเนศ บิเคนดิสนะคะใบนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีจักระจักระของคุณเป็นแกรมสีเขียวเหลืองทองนะคะเพื่อนๆเนาะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนเข้มแข็งนะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะสำเร็จทุกประการนะคะแล้วก็หมายเลขนี้32นะคะ เขาบอกว่าองค์พระพิฆเนศนะคะที่นั่งอยู่บน ช้างตัวนี้จะนำพาไปนะซึ่งความสำเร็จต่างๆที่คุณคิดไว้จะประสบทุกอย่างนะคะและใบสุดท้าย คุณเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะไพ่พระพิฆเนศ ใบนี้เปล่งวาจาคำว่าโอมออกไปนะคะคุณอยากได้สิ่งใดนะตั้งจิตอธิษฐาน ร้องขอด้วยจิตของเรานะคะหรือ สมมุติอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งเราคิดไว้ในใจคิดว่าจะต้องได้จะต้องได้นะคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะด้วยแรงจิตของคุณนะแต่ว่าให้รักษาในการพูดอย่าไปด่าไปแช่งนะคะไปว่าใครก็จะเป็นไปตามปากเช่นกันนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะชาวราศีตุลขอให้คุณสมหวังในทุกสิ่งทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะวันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าราศีต่อๆไปสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ